สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม NJ Studio วันนี้ก็จะมา วันนี้ มีอะไรครับ นี่ ฝั่งนู้นเลย กระเป๋าที่เราเตรียมไว้อะทุกคนเห็นไหม ดูสิ โว้ ทุกคนดู ดูสิ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ ดู ถนนลื่นชิบหายเลยมึง ถนนลื่นเฉยทุกคน ทุกคนรถกูหนึ่งหมื่นโลแล้ว หนึ่งหมื่นโล ทุกคนนี่มัน บรรลัยที่สุดคือ Vlog Special อี พี ที่ผ่านมา นี่ Vlog อี พี สามสิบเจ็ดแล้วเห็นไหม เรียบร้อย โอ้ยสุดยอดเลยครับทุกคน คน ทุกคนแล้วนี่มัน โว้ ฝนตกเลยครับทุกคนเห็นไหม นี่ละอองฝนเลย เปล่าละอองฝนเลยอะเห็นไหม นี่ พื้นแฉะแฉะเลยเห็นไหม นี่พื้นจะแฉะแฉะ เห็นไหม พื้นแม่งจะแฉะแฉะแป้งอยู่ตรงนี้ก็ยัง ก็ยังลุงโอ๊ตทุกวัน ทุกอย่างต้องลุงโอ๊ตเท่านั้น ลุงโอ๊ตคนดังนี่แหละเดี๋ยวเจอกัน อี พี สามสิบแปดเจอกันกับ ลุงโอ๊ตคนดัง ลุงโอ๊ตคนดังมาแล้วครับ ผ่านไปหนึ่งวันเลยครับทุกคน นี่ผ่านไปหนึ่งวัน ผ่านไปหนึ่งวันแล้ว ทุกคนต้อง ไปแพ็คกระเป๋าเลยครับทุกคน แพ็คกระเป๋าตอนนี้เลยครับทุกคนตอน กลางวันตอนบ่ายตอนเย็นต้องไปแพ็คกระเป๋าและพรุ่งนี้เดินทางครับ เดี๋ยววันนี้ ดูกระเป๋าเราสิ อยู่ในห้องนอนแพ็คเสร็จยัง ไปตอนเย็นนะครับทุกคน ตอนกลางวันก็ได้ครับทุกคน ตอนกลางวัน ก็ ไป ไปอะไรครับทุกคน ตอนนี้ บ้านเราต้องมี อะไรด้วย ต้อง เอาอะไรมาติดบ้านมั่ง แมสมาติดบ้านนะเห็นไหมนี่เลย นี่เด็ด แล้วก็ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงแล้วครับ ตอนนี้เรียงโต๊ะเรียบร้อย อี พี ที่แล้วเคยลงแล้วครับทุกคน ตอนนี้ ก็ ลงถึง จัดเรียบร้อย แล้วก็ อะไร เหลือแต่อะไรครับเหลือแต่อาหารแมว เดี๋ยวก็ไปซื้อตอนตอนนี้เลยครับทุกคนโอเค เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อนเลยครับ ทุกคน แพ็คเสร็จเรียบร้อยเลยนี่ตกแต่งเพิ่มคือ NJ Studio แล้วก็มีคำว่า walk ก่อนนะครับทุกคน
ตกใจ
แทนแทน เรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่เรียบร้อยเลย โอ้โหเนี่ยกระเป๋าลายลิขสิทธิ์เลยอะ ทุกคน นี่ซื้อมากี่ปีแล้ว สามปีแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ Walk อี พี สามสิบเจ็ดก่อนนะครับทุกคน นี่ อี พี สามสิบเจ็ด โอ้โห ลงวันนี้คือ อี พี สามสิบเจ็ดนะ โอเคแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะบายบาย